ที่จังหวัดตรังเร่งแก้ปัญหาเด็กหลุดจากระบบการศึกษากว่า หกพัน คนค่ะ หลังพบข้อมูลว่ามีเด็กนอกระบบถึง หกพันห้าร้อยห้าสิบสาม คน ศึกษาธิการจังหวัดเดินหน้าผลักดันนโยบาย Thailand Zero Dropout โดยความร่วมมือกับหลายหน่วยงาน ตามที่นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ได้ออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการ Thailand Zero Dropout เพื่อดึงเด็กและเยาวชนกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาให้กลายเป็นศูนย์ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะบอกว่าทาง
ล่าสุดศึกษาธิการจังหวัดตรังเปิดเผยค่ะว่า
ภาคเหนือนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มานั่งคุยกันว่าเอ๊ะ
จังหวัดตรังมีเด็กหลุดจากระบบการศึกษา
เราจะไปทำตำบลต้นแบบที่ไหนดีก็เลย
สูงถึง หกพันห้าร้อยห้าสิบสามคน
ไลน์คุยกับ นายกดาวนั้นอยู่กรุงเทพ
ก็จุดประสงค์หลักของ Zero Dropout นะคะเราก็วางไว้ว่าเราจะต้องดึงเด็กที่ อยู่นอกระบบการศึกษานะคะเข้ามาสู่ระบบการศึกษาให้ได้นะคะแล้วก็ นำข้อมูลเด็กเหล่านี้มาพัฒนาเขาตามศักยภาพถ้าเด็กคนไหนที่ต้องการเรียนรู้นะคะอยู่ในการเรียนซึ่งเราก็มีทั้งสามระบบทั้งในระบบนอกระบบแล้วก็ตามอัธยาศัยก็ต้องจัดให้เด็กเหล่านี้ได้ได้รับการศึกษาแต่ถ้ามีเด็กคนไหนที่จะต้องเพิ่มศักยภาพในการประกอบอาชีพหรือทักษะด้านอาชีพนะคะเราก็จะมีภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชนในการสนับสนุนให้เขา มีงานทำมีรายได้ค่ะ ค่ะในส่วนของรูปแบบอของ Thailand Zero Dropout นะคะก็คือ แต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะทั้งสปทนะคะทั้ง เทศบาลนะคะ ทั้งท้องถิ่นหรือว่า สกรนะคะ โดยเฉพาะกสศซึ่งเป็นหน่วยงานหลักเลยนะคะในการขับเคลื่อนทั้งจัดทำระบบฐานข้อมูลนะคะที่ดึงมาจาก ระบบของ กระทรวงมหาดไทยนะคะก็จะเอามาเป็นฐานข้อมูลว่าเด็กที่ drop out หรือหลุดออกจากระบบมีจำนวนเท่าไหร่ซึ่งปรากฏว่าในระดับประเทศนะคะมีอยู่ประมาณหนึ่งล้านกว่าคนนะคะในระบบทีนี้ในหนึ่งล้านกว่าคนเนี่ยเราก็ต้องมาสกรีนว่าหนึ่งล้านกว่าคนเนี่ยไปอยู่ในส่วนไหนบ้างนะคะของจังหวัดตรังเองเรามีอยู่ หกพันห้าร้อยห้าสิบสาม รายที่อยู่ในระบบเพราะนั้นแต่ละหน่วยที่เป็นภาคีเครือข่ายก็ต้องเอาไปสกรีนดูว่า หกพันห้าร้อยห้าสิบสาม รายเนี่ยอยู่ส่วนไหนบ้างนะคะซึ่งวันนี้ที่เราได้ ขับเคลื่อนกันทั้งสกลเองนะคะทั้งสปทซึ่งได้ทำระบบ โอเบก Zero Dropout นะคะรองรับไปแล้วด้วยนะคะเป็นอีกฐานข้อมูลหนึ่งว่า ถ้าเราได้รับข้อมูลเด็กและได้รับการช่วยเหลือได้รับการติดตามแล้วก็จะเอาเด็กเหล่านี้ไปลงในข้อมูลในระบบเพื่อที่จะมามาเชื่อมต่อกับข้อมูล Thailand Zero Dropout ค่ะ
ข้อมูลทางกายภาพคร่าวๆที่เรารับมาเนี่ยค่ะส่วนมากของกันเองที่หลุดออกนอกระบบเนี่ยค่ะจะอยู่ในกลุ่มไหนคะ
ค่ะ ก็จะมีทุกช่วงอายุอะค่ะ ก็จะมีตั้งแต่เด็กที่อายุตั้งแต่ปฐมวัยก็มีแต่ก็อาจจะมีส่วนน้อยส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นเด็กอายุตั้งแต่ สิบสอง จนถึง สิบแปด ปีนะคะ ที่อาจจะจบการศึกษาภาคบังคับ แล้วก็ไม่ไม่ได้เรียนต่อจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน อาจจะไปประกอบอาชีพหรือไปไปทำงานเหล่านี้ค่ะ ซึ่งเด็กเหล่านี้เขาก็ยังมีโอกาสที่จะกลับเข้าสู่ในระบบการเรียนตามอัธยาศัยได้นะคะ ถ้าเราสามารถโคชชิ่งหรือให้ให้ความรู้ให้ให้คำแนะนำที่ถูกต้องเขาได้อะค่ะ
ส่วนใหญ่ที่เขาลืมไปเนี่ยค่ะเขาเขามีปัญหาเรื่องของพฤติกรรมส่วนบุคคลหรือว่าสภาพเศรษฐกิจสภาพสังคมอย่างไรค่ะเรามีข้อมูลไหมคะ
ก็หลายๆส่วนนะคะจริงๆถามว่าเป็นปัญหาเนี่ยของเด็กเนี่ยแต่ละคนก็มันจะแตกต่างกันออกไปค่ะ บางคนก็จะมีปัญหาในเรื่องของของการประกอบอาชีพที่ฐานะรายได้อะไรต่างๆที่ไม่สามารถเรียนต่อได้ แต่ว่าก็จะมีอีกบางส่วนเหมือนกันค่ะ ที่อาจจะได้รับคำแนะนำหรือว่าขาดการแนะแนวที่ถูกต้องในเรื่องของการการเรียนนะคะ ก็ทำให้หลุดไป แต่ถ้าเราเราใช้เครือข่ายนี่แหละค่ะ ในการที่จะเอาเขากลับมาให้ได้ค่ะ
ปัญหาหลักมาจากฐานะทางครอบครัวและการแนะแนวไม่ตรงจุดค่ะ แต่ด้วยความร่วมมือจากโครงการตรัง Zero Dropout และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คาดว่าจะสามารถดึงเด็กกลับเข้าระบบได้ทั้งหมด โดยใช้วิธีการศึกษาที่หลากหลาย ทั้งในระบบ นอกระบบ และตามอัธยาศัย พร้อมสนับสนุนทักษะวิชาชีพ
ตรังของเรานะครับ มีการประชุมคณะกรรมการคุ้มครองเด็ก แล้วก็มีการนำเสนอข้อมูลว่ามีเด็ก หกพัน กว่าคนที่อยู่นอกระบบ เขาพูดง่ายว่าเป็นเด็กตกหล่นเด็ก drop out ครับ ก็เลยผมก็เลยเสนอในที่ประชุมบอกว่าน่าจะมีคณะทำงานขึ้นมาชุดหนึ่ง เราใช้ชื่อว่าตรัง Set Zero Dropout ก็คือเราพยายามจะทำให้เด็กที่ตกหล่นนี่ก็เป็นศูนย์ให้ได้ สมัยนั้นก็ผู้ว่าราชการจังหวัดก็คือท่านขจรศักดิ์เจริญสุภาก็เซ็นคำสั่งอบจอบทเนี่ยเราจะเชื่อมต่อหมดเลย แล้วก็สภาอุตสาหกรรมทุกหน่วยงานนะครับ โรงเรียนทุกสังกัด เพื่อที่เราจะได้นำเด็ก หกพันห้าร้อย กว่าคนเนี่ยมาเข้าสู่ระบบ ซึ่งเราก็ได้มีโอกาสได้เข้าไปอยู่ในเฟสหนึ่งนะครับของ Thailand Zero Dropout ซึ่งเราก็ได้รับงบประมาณมาจากสำนักนโยบายและแผนกระทรวงศึกษาธิการมาขับเคลื่อนให้กับสปพตรังเขตหนึ่งเขตสองและสปมในในเฟสที่หนึ่ง ซึ่งตอนนั้นเราติดหนึ่งในเจ็ดจังหวัด หลังจากนั้นก็เป็นอีก สิบสาม จังหวัดนำร่องนะครับ เราก็ติดในเฟสที่สอง ก็ได้งบประมาณมาแสนแปดนะครับ พองบประมาณในรอบของปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำกัน ยี่สิบห้า จังหวัด ซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่ทางแนวรัฐมนตรีนะครับได้ลง เอ็ม โอ ยู ให้หน่วยงานภาคีหลายหน่วยงานมารับรู้ ไม่ว่าการทำงานเรื่องของการแก้ปัญหาเด็กตรงนี้ไม่ใช่ว่ากระทรวงศึกษากระทรวงเดียวนะครับ กระทรวงพมกระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุข ทุกหน่วยงานต้องมาร่วมด้วยกัน ก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจครับจังหวัดตรังจากการที่ได้ลงไปประเมินนะครับตอนนี้เราเนี่ย ทุกหน่วยงานเราพาน้องกลับมาเรียน และเราสามารถส่งต่อนะครับให้สู่หนึ่งโรงเรียนสามรูปแบบได้ตามแนวที่ทางกสศได้วางไว้เช่นว่าในเรื่องของการศึกษาในระบบนอกระบบและตามอัธยาศัยเรามีการประเมินนะครับเรามีการประเมินเด็กตามสภาพที่เขา ต้องการอยากเรียนรู้เราเปลี่ยนจากห้องเรียน study room เป็น learning room learning room คือเวลาเราประเมินเนี่ยเราจะประเมินจากเรื่องของโครงงานนะครับ คือเด็กไปทำอะไรนี่เราสามารถประเมินเราประเมินแล้วเราก็สามารถที่จะให้ออก หลักฐานทางการจบได้เพราะว่าถ้าเด็กจบมสามเด็กจบมหกเนี่ยจะมีคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติมากเลยในเรื่องของถ้าเกิดว่าเขาเป็นแรงงานเนี่ยเขาก็จะเป็นแรงงานที่มีคุณภาพแล้วพอเขาไปทำงานเนี่ยภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาก็จะย้อนกลับสู่ประเทศนี่ก็คือผลพวงที่เราทำกันนะครับทั่วประเทศหรือว่ายิ่งจังหวัดตรังเนี่ยต้องขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับที่เห็นความสำคัญเรื่องนี้ครับ
ความคืบหน้าของโครงการนี้จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และเพิ่มโอกาสให้เยาวชนสามารถพัฒนาตนเองจนมีรายได้ สร้างคุณค่าให้กับประเทศต่อไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมข่าวสารจากเรานะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหวครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ